นุ่มมากนะคะ แล้วก็ของเหมือนที่บอกเป็นผมผมแท้
SEVENSIX ร้านต่อผมอันดับหนึ่ง เหนือกว่าทุกมาตรฐานที่เคยสัมผัส
อย่างเคสวันนี้น้องมินก็ทำทำหลายอย่างมากเนาะก็คือมีทำสีทำไฮไลท์แล้วก็เป็นงานกู้ผมอ่าอีกสิ่งหนึ่งที่หนูจะทำก็คืองานต่อผมก็คือว่าน้องมีปัญหาที่แบบเหมือนโดยภาพรวมก็คือเคมีซ้ำซ้อนด้วยความที่ทุกสามเดือนเรามา แล้วก็ช่างที่เขาไม่เข้าใจในเรื่องของการเคมีผมมันล้างกันมันขาดมันก็เลยทำให้ผมไม่ยาวสักทีนะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะแก้ปัญหาภายในต่อผมเราใช้เวลาแค่ไม่เกินสองชั่วโมงนะคะเราจะมาเสกผมให้สวยๆแบบชั้นยาวสวยมาตั้งแต่เกิด <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วกับงานของเรานะคะ ก็เดี๋ยว ให้ดูให้ดูพี่พี่พลอยจะให้ดูในเรื่องของปมนะคะ ปมเราจะเล็กมากนะคะ แล้วก็ดูช่องไฟช่องไฟของการวางงานของเราก็คือจะสวยมากๆ อันนี้พี่พลอยถามคุณมินนิดนึงหนักหัวไหมคะ
ไม่หนักค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ปกติเลยเหมือนผมตัวเองเลยค่ะ
ปกติเหมือน เหมือนผมตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ก็ สวยมากค่ะ สวยมากแล้วก็อลังการสุดๆแป๊บเดียวผมยาว อลังการ
SEVENSIX ร้านต่อผมอันดับหนึ่ง